โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปี
Today is twenty-sixth February
สองพันยี่สิบสอง
twenty twenty-two.
เราจะฟังสาระ
We shall listen to the essence of today's Murli.
ของมุรลีในวันนี้ ในสาระบา บาได้พูด
In the essence, Baba says,
ว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
ทุกวันทุกวันในอมฤตเวลา
every day at Amrit Vela,
ให้จุดธูปหอมของ ความรู้และก็โยคะ
light the incense stick of knowledge and yoga,
แล้ววิญญาณปีศาจร้ายของกิเลส
and the evil spirits of the vices will run away.
นั้นก็จะ วิ่งหนีไป คำถามของมุรลีในวัน
Question from today's Murli: which one mistake
นี้ ความผิดเดียวใดซึ่งอนุญาตให้วิญญาณปีศาจร้ายมากมายทั้งหลายเข้ามาในตัวลูก
allows all the many evil spirits to enter you? I repeat,
ซ้ำ ความผิดเดียวใดซึ่งอนุญาตให้วิญญาณปีศาจ
which one mistake allows all the many evil spirits
ร้ายมากมายเข้ามาในตัวลูก
enter you?
คำตอบ
Answer,
เมื่อลูก ลืมว่า
when you forget
ลูกนั้นเป็นดวงวิญญาณ
your soul.
เมื่อลูกลืม
Baba says, when you forget
ว่าลูกเป็นดวงวิญญาณ
that you are soul,
แล้ว ลูกนั้นให้
and you let many evil spirits
วิญญาณปีศาจร้ายมากมายเข้ามาในตัวลูก
The evil spirit of body consciousness
วิญญาณปีศาจร้ายของสำนึกรากคือ
is the biggest evil spirit of
วิญญาณปีศาจ ร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมด
all. The others come running after it.
ตัว อื่นๆทั้งหลายก็จะตาม มันมา เพราะฉะนั้น
Therefore,
ให้เพียรพยายาม
make
ที่มากเท่าที่จะเป็นไปได้ที่
as much as effort
จะคงอยู่ในสำนึกดวงญาณเพราะฉะนั้นให้
as possible. I say, therefore,
เพียรพยายามให้มาก
make as much
เท่าที่จะเป็นไปได้
effort as possible to remain
ที่จะคงอยู่ในสำนึกดวงญาณ
soul conscious.
ดังนั้นเราจะต้องเก็บ
We have to keep this into consideration
สิ่งนี้เข้าไปอยู่ในสำนึกของเรา ตลอดเวลา
we are not these physical bodies, but
ว่าไม่ใช่เป็นร่างทางกายแต่เรานั้นคือดวงญาณที่สวยงามสาระของ
Essence Dharma from today's Murli.
คุณธรรมในวันนี้ จุดแรก
First point.
ก่อนอื่นทั้งหมดให้เพียรพยายาม
First of all,
ที่จะอยู่ใน
make effort to become soul conscious.
สำนึกดวงญาณ อย่าได้อยู่ ในสำนึกร่าง
Never become body conscious.
จงเต็มไปด้วยความเมตตาแล้วยกระดับผู้ที่ประณามลูก
Become merciful, uplift those who demean you. Beautifully, Baba said,
บาบาพูดก่อนอื่นทั้งหมดจงเพียร
first of all, make
พยายามที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณอย่าได้อยู่ในสำนึกร่าง
effort to become soul conscious. Never become body conscious.
จงเป็นผู้ที่เมตตาและยกระดับผู้ที่ประณามลูก
Become merciful, uplift those who demean you.
จุดที่สองเพื่อที่จะขับ ไล่วิญญาณ
In order to chase away the evil spirits,
ปีศาจร้าย จงเพียรพยายาม
make special effort
พิเศษที่จะอยู่ใน การจดจำใน
to stay in remembrance of Amrit Vela.
อมฤตเวลา จงเป็นผู้ ช่วยของบาบาในการปลูก
Become Baba's helpers in planting the sapling of
ต้นกล้า ของต้นไม้หวาน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
Bapdada's blessing for us children is,
ขอให้ลูกจบสิ้นรูปแบบที่
may you finish
สูงศักดิ์ของสำนึกของ
any royal form of the consciousness of mind
ฉัน โดยการมีทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดแล้วเป็นผู้ที่ละวางและมีความรัก
by having an attitude of unlimited disinterest attached and loving.
ซ้ำขอให้ลูกจบสิ้นรูป
I repeat, may you finish any royal form of
แบบที่สูง ศักดิ์ของสำนึกของฉัน
consciousness of mind
โดยการมีทัศนคติของการ
by having an attitude of unlimited disinterest
วางเฉยอันไม่มีขีดจำกัด แล้วมาเป็นผู้ที่ละวางและมีความรัก ตามเวลาที่ที่ใกล้เข้ามา
According to the closeness of time,
ลูกจะต้อง เปิดเผยทัศนคติของการวางเฉยของ
you must reveal your attitude of unlimited disinterest
อันไม่มีขีดจำกัดของลูกในบรรยากาศของเวลาปัจจุบัน
in the atmosphere of the present
ความหมาย
The meaning of an
ที่แม่นยำของทัศนคติของการวางเฉยก็หมายถึงการ
attitude of disinterest means to be just as loving as you are detached
อยู่อย่างมีความ รัก เท่ากับที่ลูกนั้นอยู่อย่างละวางในความสัมพันธ์และการติดต่อของลูก
relationships others.
ผู้ ที่มีความรักและละวางนั้น
Those who are loving and detached
จะเป็นเครื่องมือที่ถ่อมตน
are humble instruments.
พวกเขาไม่สามารถมีความ
They cannot have any ego or consciousness of mind.
หยิ่งทะนงใดๆใน สำนึกของฉัน
At present,
ปัจจุบันรูปแบบที่สูงสักของ
royal forms of consciousness of mind
สำนึกของฉัน นั้น ได้เพิ่มขึ้น
increased.
พวกเขาจะพูดว่านี่คืองานของฉันนี่
They would say, this is my work.
คือสถานที่ของฉันฉัน
This is my place.
ได้รับความ
I have received all of these facilities according to my fortune.
สะดวกสบายเหล่านี้ทั้งหมด ตามโชคของฉันดังนั้นเดี๋ยว นี้ให้จบรูปแบบที่สูง
So now finish this royal forms of
ศักดิ์ของสำนึกของฉันนี้ คติพจน์ในวัน
Today's slogan is,
นี้เพื่อที่ จะเป็นอิสระ
in order to be free from any influence of thinking about others,
จากอิทธิพล ต่างๆของการ คิดถึงคนอื่น ให้มีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวก
pure and positive thoughts for yourself
กับตัวลูกเองและคนอื่นๆซ้ำเพื่อที่จะ
others.
เป็นอิสระ
In order to be free from any influence of thinking about others,
จากอิทธิพล ต่างๆใน การคิดถึง คนอื่นๆ ให้มีความคิดที่ เป็นบวกและบริสุทธิ์
pure and positive thoughts for yourself
ต่อตัวลูกเองและคนอื่นๆ
others.
อัจฉะ
Acha.
โอมชานติ
Om Shanti.